สวัสดีครับ วันนี้ใครที่ตามราคาทองคำอยู่ ผมว่าต้องมีมึนกันบ้างแหละครับ คือเปิดตลาดมาเหมือนจะดีนะฮะ แต่พอจบวันเท่านั้นแหละ ปรากฏว่าราคาทองในประเทศดิ่งลงไป600 บาทเลย ถ้าเทียบกับเมื่อวาน ผมเพิ่งเช็คข้อมูลล่าสุดจากเว็บสมาคมค้าทอง ตอนเกือบๆ4โมงเย็น ราคาสุดท้ายของวันสำหรับทองรูปพรรณปิดที่บาทละ 64,600 บาทถ้วนทำเอาหลายคนใจหายใจคว่ำกันไปเลย เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันดูว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมกราฟมันถึงหักหัวลงได้แรงขนาดนี้
เป็นวันที่ต้องบอกว่าปั่นป่วนมากค่ะคำว่า 600 บาทในวันเดียวนี่ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆสำหรับตลาดทองคำและที่สำคัญเลยนะคะ คือมันสร้างความสับสนให้นักลงทุนอย่างมาก เพราะถ้าใครตามข่าวเศรษฐกิจโลกไว้ด้วย จะเห็นเลยว่าทิศทางมันควรจะไปอีกทางหนึ่งเลยด้วยซ้ำวันนี้เหมือนตลาดทองไทยเลือกที่จะเดินสวนทางกับตลาดโลกแบบไม่แคร์ใครเลยค่ะ
นั่นน่ะสิครับ นั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เรามาตั้งหลักกันที่ตัวเลขปิดตลาดกันก่อนเลย อ้างอิงจากประกาศครั้งที่ 16 นะครับ ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของวัน ราคาทองคำแท่งเนี่ย รับซื้ออยู่ที่ 63,700 บาท ขายออก 63,800 บาท
ส่วนทองรูปพรรณที่คนส่วนใหญ่สนใจกัน ราคารับซื้ออยู่ที่ 62,428.88 บาท และราคาขายออกก็คือ 64,600 บาท อย่างที่ว่าไป แต่ตัวเลขที่น่าสนใจจริง ๆ และอาจจะเป็นต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ คือราคาทองในตลาดโลก หรือ Gold Spot ที่เราเห็นในข้อมูลมันอยู่ที่ 4,211.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ตัวเลขนี้ล่ะค่ะที่เป็นเหมือนพยาน ที่บอกว่าเรื่องราวมันมีอะไรไม่ชอบมาพากล
ก่อนจะไปไขปริศนานั้น ผมว่ามีอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือตัวเลข 16 ครั้ง ที่มีการประกาศปรับราคาในวันนี้วันเดียว มันบอกอะไรเราบ้างครับ การปรับราคาวันละ 16 ครั้งนี่มันปกติไหมครับ
ไม่ปกติอย่างแรงเลยค่ะ วันธรรมดาทั่วไปอาจจะปรับกันแค่2-3 ครั้ง หรือบางวันที่นิ่ง ๆ ก็อาจจะไม่ปรับเลย การปรับราคา 16 ครั้ง ถ้าจะให้เปรียบเทียบมันเหมือนสังเวียนมวยที่ผลัดกันออกหมัดตลอดทั้งวันไม่มีหยุดพักเลย มันสะท้อนว่าตลาดมีความผันผวนสูงมาก มีแรงซื้อกับแรงขายสู้กันตลอดเวลา จนร้านทองต้องเคาะราคาใหม่กันแทบจะรายชั่วโมงเลยค่ะ
ขอขัดจังหวะนิดนึงนะครับ ที่ว่าสู้กันนี่คือมันเหมือนมีคนกลุ่มหนึ่ง พยายามจะดันราคาขึ้นตามตลาดโลก แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็เทขายสู้เพราะเห็นปัจจัยอื่นที่สวนทางกัน อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ภาพนั้นเลยค่ะ ชัดเจนมาก และถ้าเราดูไทม์ไลน์ของวันนะคะ จะเห็นภาพการต่อสู้นี้ชัดขึ้นไปอีก อย่างช่วงที่ราคาขึ้นไปสูงสุดของวัน คือตอนประกาศครั้งที่ 4 ตอนนั้นทองรูปพรรณขายออกแตะ 64,800 บาทเลยทีเดียว แต่สุดท้ายพอจบวันมันก็โดนทุบลงมาปิดที่ 64,600 บาท เท่ากับว่าระหว่างวันเนี่ยราคาเหวี่ยงกันอยู่ 200 บาท ซึ่งอาจจะดูไม่เยอะ แต่การขยับขึ้นลงยิบย่อย จนต้องประกาศราคาถึง 16 ครั้งนี้แหละ คือสัญญาณของความไม่แน่นอนอย่างแท้จริงค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพความปั่นป่วนของตลาดในประเทศแล้ว คราวนี้เรามาดูตัวแปรจากต่างประเทศกันบ้าง ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันขัดแย้งและน่าสนใจที่สุด เพราะในขณะที่ราคาทองบ้านเราดิ่งลงแบบนี้ แต่บทวิเคราะห์จากฮั่วซิ่งเฮงที่เรามีอยู่ กลับชี้ไปอีกทางเลย ว่าปัจจัยตลาดโลกเนี่ยแทบจะปูพรมแดงให้ราคาทองคำด้วยซ้ำ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมมันถึงสวนทางกันได้ขนาดนี้
เป็นคำถามที่ถูกจุดที่สุดของวันนี้เลยค่ะ ปกติแล้วราคาทองไทยจะเหมือนลูกไก่ในกำมือของตลาดโลกเลย เขาขึ้นเราขึ้น เขาลงเราลง แต่วันนี้ไม่ใช่ เรามาค่อยๆ แกะดูปัจจัยต่างประเทศทีละข้อกันดีกว่าค่ะ แล้วจะเห็นว่ามันน่าแปลกแค่ไหน
ได้เลยครับ เริ่มจากเรื่องแรกที่ทุกคนต้องดูเลยคือ ดัชนีดอลลาร์หรือ DXY ที่ใช้วัดความแข็งแกร่งของเงินดอลลาร์เทียบกับสกุลเงินหลักๆ ในข้อมูลบอกว่า ดัชนีนี้ปรับตัวลงเป็นวันที่ 6 ติดต่อกันแล้ว ลงมาอยู่ที่ระดับ 99.40 ปกติแล้วถ้าดอลลาร์อ่อนค่าแบบนี้ ทองมันต้องวิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้อง100%เลยค่ะ ความสัมพันธ์มันเป็นเหมือนไม้กระดกเลย ดอลลาร์อยู่ฝั่งหนึ่ง ทองอยู่อีกฝั่งหนึ่ง พอดอลลาร์อ่อนลง ทองก็ควรจะดีดตัวสูงขึ้น เหตุผลง่ายๆ ก็คือทองคำในตลาดโลกมันซื้อขายกันเป็นเงินดอลลาร์ พอเงินดอลลาร์ถูกลง นักลงทุนที่ถือเงินสกุลอื่น อย่างเงินยูโรหรือเงินเยน ก็จะรู้สึกว่าทองมันถูกลงในสายตาพวกเขา ใช้เงินเท่าเดิม แต่ซื้อทองได้มากขึ้น ความต้องการซื้อก็เลยเพิ่มขึ้น ดันให้ราคาทองปรับตัวสูงขึ้นตามไป
อ๋อ เข้าใจง่ายๆก็เหมือนเวลาเงินบาทเราแข็ง แล้วเราไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็จะรู้สึกว่าของทุกอย่างมันถูกลงช็อปสนุกขึ้น หลักการเดียวกันเลย และไม่ใช่แค่เรื่องดอลลาร์อย่างเดียว ยังมีปัจจัยที่ 2 ที่ใหญ่ไม่แพ้กันคือ การคาดการณ์เรื่องดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟด ในข้อมูลบอกว่าตลาดให้น้ำหนักถึง 87.6%ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมนี้
ตัวเลข 87.6%นี้แทบจะเรียกว่าการฟันธงของตลาดเลยนะคะ มันสะท้อนความเชื่อมั่นที่สูงมาก ซึ่งการลดดอกเบี้ยนี่เป็นเหมือนการใส่ปุ๋ยชั้นดีกับราคาทองคำเลย เพราะว่าทองคำเนี่ยเสน่ห์ของมันคือการเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย แต่จุดอ่อนของมันคือมันไม่ให้ผลตอบแทนหรือดอกเบี้ย เหมือนเอาเงินไปฝากธนาคาร
หมายความว่าถ้าเราถือทองไว้เฉยๆ มันก็จะไม่งอกเงยออกมาเป็นเงินปันผลหรือดอกเบี้ยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดลดดอกเบี้ย ผลตอบแทนจากการเอาเงินไปฝากธนาคาร หรือซื้อพันธบัตรมันก็จะลดลงไปด้วย ความน่าสนใจของสินทรัพย์พวกนั้นก็จะน้อยลงในสายตานักลงทุน ทองคำที่ไม่เคยให้ดอกเบี้ยอยู่แล้ว ก็เลยดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีในเชิงเปรียบเทียบ คนก็เลยย้ายเงินจากสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนต่ำมาพักไว้ที่ทองคำเพื่อรอจังหวะแทน
เข้าใจแล้วครับ มันคือเกมของผลตอบแทนเปรียบเทียบนี่เอง และยังมีอีกปัจจัยที่เหมือนมาตอกย้ำความเชื่อมั่นของนักลงทุนรายใหญ่ด้วย นั่นก็คือการเคลื่อนไหวของกองทุน SPDR ซึ่งเป็นกองทุน ETF ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ข้อมูลบอกว่าเขาเข้าซื้อทองคำเพิ่มอีก 4.57 ตัน อันนี้มันเหมือนเป็นสัญญาณจากพวกพี่ใหญ่ในตลาดหรือเปล่าครับว่า พวกเขายังเชื่อมั่นในทิศทางของทองคำอยู่
เป็นการตีความที่ถูกต้องเลยค่ะ การขยับตัวของกองทุน SPDR นี่เปรียบเสมือนการเคลื่อนไหวของวาฬในมหาสมุทรเลยก็ว่าได้ นักลงทุนรายย่อยมักจะจับตาดูอยู่เสมอ การที่ SPDR เข้าซื้อเพิ่ม แปลว่าผู้เล่นสถาบันรายใหญ่เขามองว่าทองคำยังมีupside หรืออาจจะเข้าซื้อเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนอื่น ๆ พอเราเอา 3 ปัจจัยนี้มารวมกันนะ ทั้งดอลลาร์อ่อนค่า แนวโน้มลดดอกเบี้ยที่ชัดเจนมาก และการเข้าซื้อของกองทุนใหญ่ ทุกอย่างมันตะโกนเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่า ทองคำกำลังจะขึ้น
ใช่ครับ และมันยังไม่หมดแค่นั้นอีกนะ ในบทวิเคราะห์ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยที่น่าสนใจเข้ามาเสริมทัพอีก อย่างประเด็นร้อนในสหรัฐ เรื่องประธานเฟดคนใหม่ ที่บอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์อยากจะเสนอชื่อคนใหม่มาแทนคนปัจจุบัน ซึ่งตัวเต็งที่ตลาดมองกันก็คือเควินแฮสเซต เรื่องนี้มันมาเติมเชื้อไฟให้ทองโลกยังไงอีกครับ
มันยิ่งไปตอกย้ำเรื่องแนวโน้มการลดดอกเบี้ยให้หนักข้อขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าคุณเควินแฮสเซตคนนี้ ในวงการการเงินจะรู้กันดีว่า เขาเป็นสายนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายสุดๆ หรือที่เรียกว่าเป็นสายพีราบนะคะ คือเชื่อในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการลดดอกเบี้ยแบบถึงลูกถึงคน การที่ตัวเต็งประธานเฟดคนต่อไปเป็นสายนี้ ก็ยิ่งทำให้นักลงทุนมั่นใจว่า ต่อให้ประธานเฟดเปลี่ยนคน ทิศทางดอกเบี้ยของสหรัฐก็จะยังเป็นขาลงไปอีกสักพักใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นผลบวกกับทองคำในระยะยาว
โอ้โห เรียกว่าปัจจัยจากฝั่งอเมริกานี่แทบจะเทมาทางฝั่งบวกให้ทองคำหมดหน้าตักเลย แล้วก็ยังมีปัจจัยจากฝั่งเอเชียมาช่วยเสริมอีก คือเรื่องค่าเงินเยนและธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ ที่บอกว่าเงินเยนกลับมาแข็งค่า เพราะมีแนวโน้มว่า BOJ อาจจะยอมขึ้นดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ประเด็นนี้มันมาช่วยหนุนทองได้ยังไงครับ
เรื่องนี้มีสองนัยค่ะ อย่างแรกเลย การที่เงินเยนซึ่งเป็นสกุลเงินหลักของโลกแข็งค่าขึ้น มันก็ไปกดดันให้เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงไปอีกทอดหนึ่ง ซึ่งก็วนกลับมาเป็นผลดีกับทองคำอย่างที่เราคุยกันไป แต่นัยที่สำคัญกว่านั้น คือมันเป็นสัญญาณของความไม่แน่นอนในเศรษฐกิจโลกที่เพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง การที่ญี่ปุ่นซึ่งใช้นโยบายดอกเบี้ยติดลบหรือต่ำมากๆมาอย่างยาวนานจนเป็นเรื่องปกติกำลังจะเปลี่ยนทิศทางนโยบายการเงิน มันจะสร้างความผันผวนกับตลาดการเงินทั่วโลกอย่างมหาศาล และเมื่อไหร่ก็ตามที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน นักลงทุนก็จะวิ่งหาสินทรัพย์ที่จับต้องได้ และปลอดภัยที่สุด ซึ่งก็หนีไม่พ้นทองคำค่ะ
โอเค ผมเริ่มจะงงแล้วครับ สรุปคือปัจจัยต่างประเทศนี่เขียวหมดทุกตัวเลย ทั้งดอลลาร์อ่อน ทั้งแนวโน้มลดดอกเบี้ย ทั้งกองทุนใหญ่เข้าซื้อ แถมยังมีเรื่องประธานเฟดสายพิราบ กับความไม่แน่นอนจากญี่ปุ่นมาช่วยเสริมอีก ทุกอย่างดูดีไปหมด แต่ทำไมราคาทองในบ้านเราถึงแดงเถือกร่วงไป 600 บาทได้ล่ะครับ มันขัดแย้งกันเกินไปแล้ว
และนี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ค่ะ สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันพิสูจน์ให้เห็นว่าต้องมีตัวแปรลึกลับอีกตัวหนึ่งที่ทรงพลังมาก ซึ่งไม่ได้ถูกพูดถึงในปัจจัยต่างประเทศเหล่านี้ และตัวแปรนั้นต้องมีน้ำหนักมากพอที่จะหักล้างปัจจัยบวกทั้งหมดจากทั่วโลก แล้วลากราคาทองในประเทศให้ดิ่งลงสวนกระแสได้ขนาดนี้
ตัวแปรที่ว่านั่นคืออะไรครับ
มันคือตัวแปรที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดค่ะ และเป็นปัจจัยที่นักลงทุนทองคำในไทยต้องให้ความสำคัญไม่แพ้ราคาทองในตลาดโลกเลย นั่นก็คือค่าเงินบาทของเรานี่เองค่ะ
ค่าเงินบาท หมายความว่าการที่ราคาทองร่วงหนักวันนี้ เป็นเพราะเงินบาทเราแข็งค่าได้ขึ้นมากอย่างนั้นหรอครับ
เป็นไปได้อย่างเดียวเลยค่ะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าราคาทองคำในประเทศที่สมาคมประกาศออกมา มันไม่ได้อิงจากราคาตลาดโลกอย่างเดียว แต่มันมีสูตรคำนวณของมันอยู่ ซึ่งเอาแบบง่ายๆเลยก็คือ เขาจะเอาราคาทองตลาดโลกที่เป็นดอลลาร์ต่อออนซ์มาคูณกับอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็แปลงหน่วยให้ออกมาเป็นบาททองคำ
แปลว่า ต่อให้ราคาทองโลกที่เป็นตัวตั้งมันสูงขึ้น แต่ถ้าตัวคูณอย่างค่าเงินบาทมันแข็งค่าขึ้นมากๆ หรือก็คือตัวเลขค่าเงินบาทมันลดลง มันก็สามารถดึงผลลัพธ์สุดท้ายให้ต่ำลงมาได้ ถูกต้องไหมครับ
ไม่ใช่แค่ดึงได้ค่ะ แต่วันนี้มันทุบผลลัพธ์สุดท้ายลงมาเลยล่ะค่ะ การที่ราคาทองในประเทศลบไปได้ถึง 600 บาท ทั้งๆที่ตลาดโลกเป็นบวก มันบ่งชี้ได้เลยว่าวันนี้ค่าเงินบาทต้องแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงมากจริง ๆ แข็งค่าในระดับที่สามารถหักล้างปัจจัยบวกจากทั่วโลกได้ทั้งหมด แล้วยังมีแรงเหลือพอที่จะฉุดราคาให้ติดลบหนักได้อีกด้วย
โห มันน่าทึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ปัจจัยในประเทศเราเองจะมีอิทธิพลนี้มากขนาดนี้ แล้วพอจะคาดเดาได้ไหมครับว่า อะไรที่ทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นได้เบอร์นั้นในวันนี้
นี่แหละค่ะ คือคำถามที่น่าขบคิดต่อจากข้อมูลที่เรามีอยู่ เพราะในแหล่งข้อมูลไม่ได้ระบุสาเหตุเอาไว้ แต่ถ้าให้เราลองวิเคราะห์จากสถานการณ์ มันอาจจะเป็นไปได้หลายอย่างนะคะ อย่างแรกอาจจะมีข่าวดีมากๆ เกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยเกิดขึ้น แบบที่ตลาดยังไม่ทันตั้งตัว เช่น ตัวเลขส่งออกดีกว่าที่คาดการไว้มาก หรือตัวเลขนักท่องเที่ยวพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์
หรืออาจจะเป็นเรื่องของเม็ดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือที่เรียกว่า Fund Flow ที่อาจจะมีเงินทุนก้อนใหญ่มหาศาลไหลเข้าประเทศในวันนี้วันเดียว จนทำให้ความต้องการเงินบาทสูงขึ้นและแข็งค่าอย่างรวดเร็ว
ก็เป็นไปได้สูงมากค่ะ หรืออาจจะเป็นผลมาจากการดำเนินนโยบายบางอย่างของธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้เช่นกัน แต่ไม่ว่าสาเหตุที่แท้จริงจะเป็นอะไรก็ตาม ปรากฏการณ์วันนี้มันเป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนมากว่าตลาดทองคำไทยมีความซับซ้อนในตัวเอง มันไม่ใช่แค่การมองไปที่ตลาดโลกแล้วจบ
ลง 600 บาท ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่สวนทางกับทิศทางตลาดโลกโดยสิ้นเชิง ที่ได้รับปัจจัยบวกสนับสนุนรอบด้าน และตัวการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการสวนทางครั้งนี้ก็คือ การแข่งค่าอย่างรุนแรงของเงินบาท
ถูกต้องค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายเป็นข้อคิดให้นำไปพิจารณากันต่อ เหตุการณ์ในวันนี้เป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีสำหรับทุกคนที่ลงทุนหรือสนใจในทองคำของไทยว่า จริง ๆ แล้วเราไม่ได้กำลังเดิมพันกับราคาทองคำเพียงอย่างเดียว แต่เรากำลังเดิมพันกับสมการ 2 ตัวแปรอยู่เสมอ ตัวแปรแรกคือทิศทางราคาทองในตลาดโลก และตัวแปรที่ 2 คือทิศทางของค่าเงินบาท
และบางครั้งตัวแปรที่ 2 ก็สำคัญกว่าตัวแปรแรกเสียอีก
ใช่ค่ะ วันนี้คือข้อพิสูจน์เลย มันจึงนำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ ให้ไปขบคิดกันต่อว่า การที่ปัจจัยค่าเงินบาทในวันนี้ มีพลังมากกว่าปัจจัยบวกจากทั่วโลกรวมกัน มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับสถานะของเศรษฐกิจไทยในเวทีโลก มันหมายความว่าเศรษฐกิจเรามีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งบางอย่างซ่อนอยู่ จนดึงดูดเม็ดเงินได้แม้ในภาวะที่เศรษฐกิจโลกไม่แน่นอน หรือมันเป็นเพียงความผิดปกติระยะสั้นๆ และในฐานะนักลงทุน เราจะเตรียมรับมือกับวันที่เกมในบ้านมีพลังเหนือเกมระดับโลกเช่นนี้อีกในอนาคตได้อย่างไรคะ